ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ถือว่า ผมดีใจมากเลยที่ swap เหรียญได้แล้วตอนนี้นะครับ จากการที่ swap ไม่ได้มาหลายวันนะครับ แล้วก็เห็น คนใน Discord นะครับ ก็ มีคน swap ไม่ได้เยอะมากเลยนะครับ คราวนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เปิด ticket นะครับ แจ้งปัญหาแล้วก็ถามทางทีมงาน ไปนะครับ ผ่านทาง Discord นะครับ ก็ ทีมงานก็ ดีมากครับ ก็ตอบมาค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับ บอกว่า ให้ทำการ uninstall ออกนะครับ uninstall ตัว wallet นะครับ เป็นตัว Kling Wallet นะครับ ที่ติดอยู่กับ Chrome Extension นะครับ และทำการ install ใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยที่เราจะต้องกรอก seed 12 คำนะครับ ลงไปด้วยนะครับ ตอนที่เรา seed 12 คำตัวนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้มาตอนที่เราสร้างกระเป๋าครั้งแรกใช่ไหมครับ เราต้องจดไว้ด้วยนะ และพอตอนที่เรามา backup แบบนี้เนี่ย เราจำเป็นต้องกรอก 12 คำนี้ไปด้วยนะครับ กระเป๋าเราถึงจะกลับมาเนาะ และไม่ต้องไปสร้างกระเป๋าใหม่นะครับ เวลาที่ เราติดตั้งใหม่เนี่ย มันจะมีให้เลือกอยู่2อันใช่ไหมครับ นั่นก็คือ import กระเป๋านะครับ แล้วก็สร้างกระเป๋าใหม่ ให้เราเลือก import กระเป๋าเข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวเกมนะ มันจะเชื่อมกับกระเป๋าตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลองสลับ ผมลองสลับแล้วนะ ลองสลับเอา กระเป๋าอื่นมาใช้นะครับ เชื่อมกับเกม ปรากฏเกมเข้าไม่ได้นะครับ ก็คือจะต้อง ตัวแอปพลิเคชันในมือถือของเราเนี่ยที่เราเล่นน่ะ ก็ต้องเป็น Account เดิมนะครับ นะ สมมุติเราลบอ่ะ แล้วเราก็ติดตั้งใหม่ก็จะต้องเป็น Account เดิม นะครับ ตอนที่เริ่มเล่นตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไปเปลี่ยน Account เนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ มันจะเล่นเกมไม่ได้ ผมลองแล้วนะ โอเค อ่ะ คราวนี้
หากเพื่อนๆต้องการเติมเกมในราคาประหยัดกว่าการเติมเองนะครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Elasticshop เปิดให้บริการมากกว่า 4 ปีจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ให้บริการหลากหลายเกม เช่นเกม CarrieVerse Street Fighter duel LOL Genshin Impact Seven Knight และเกมอื่นอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถเยี่ยมชมเพจและติดต่อเพื่อเติมเงินเกมทาง Line @elasticshop ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆใช้บริการเติมเงินแล้ว ฝากเพื่อนๆให้เครดิตช่อง NegikungGamer ด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมมาลอง จริงๆผมมี ผมแลกไปแล้วนะครับ นะ ผมแลกไปแล้วอ่ะนะครับตอนนี้มัน เลยเหลือแค่ 203,000 เซเลบอ่ะ ถ้าดูคลิปก่อนๆเนี่ยผมจะบ่นอยู่นะครับว่าผม swap ไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผม swap ให้ดูจริงๆผม swap ไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมทำใหม่นะครับติดตั้งใหม่คือลบตัว Kling Wallet ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับอยู่ขวามือบนเนี่ยที่เป็น extension ติดกับ Chrome อ่ะลบออกและติดตั้งใหม่ปรากฏใช้งานได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับว่าใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ โอเค อ่ะผมไปที่ ตรงนี้นะอ่ะอย่าลืมนะครับว่าเข้ามาที่ เว็บ3 con นะครับหรือ w3con เนี่ยนะครับ carrieverse.io นะครับเสร็จแล้วเราทำการล็อกอินกระเป๋าให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะเชื่อมต่อใหม่เลยนะครับนะพอเวลาเราลบและเราติดตั้งใหม่เนี่ยนะครับเราจะต้องเชื่อมต่อกับตัวเว็บอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเลือกกระเป๋าให้ถูกนะครับ โอเคอ่ะเสร็จแล้วพอเชื่อมต่อได้เสร็จเนี่ย เงินเราก็จะกลับมากระเป๋าเราจะกลับมาแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอน swap นะครับผมกดตรงนี้นะเดี๋ยวลองดูนะครับ นะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเลือกแบบนี้เนี่ยนะครับและเรากรอกตัวเลขเสร็จปุ๊บอ่ะพอเรากด ตัว swap ปุ่มนี้นะครับที่เป็นปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยมันจะค้างไปเลยใช่ไหมครับมันจะเป็นสีเทามันค้างไปเลยไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันได้มันจะมี pop up เด้งขึ้นมาเป็นสีเขียวอ่ะเดี๋ยวผมลองดูเลยนะ ตอนนี้ผมถอนได้แค่แสนเดียวเนาะเพราะว่ามันจะต้องทิ้งไว้100,000ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผม swap ไปแล้วด้วยแต่ว่ายัง swap ไม่ถึงนะ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูนะผมกด swap ปุ๊บ อ๋อเขาบอกว่า จะต้องมี 300,000 นะครับ โอเค อ่ะเขาขยับแล้วนะครับตอนนี้จะต้องมี 300,000 เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง 300,000 นะครับ เดี๋ยวผมไปขายเหรียญก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว กลับมานะครับเดี๋ยวผมพอสไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อสักครู่นะครับผมเข้าไปในเกมแล้วก็ไปขาย ปลามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะเพราะว่าตอนนี้นะครับมันเป็นข้อมูลเดิมอยู่เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าใหม่นิดนึง นะครับ ลองดูซิอัปเดตใหม่เป็นไง โอเคนะครับขึ้นมา 650,000 แล้วนะครับ แล้วเมื่อสักครู่ตอน swap เหรียญนะครับเขาบอกว่าจะต้องเหลือ balance ไว้ 300,000 ใช่ไหมครับเดี๋ยวผม ถอนเหมือนเดิมนะครับทำให้เพื่อนๆดูเนาะ100,000 โอเคนะครับ ถ้าได้นะครับตัวนี้จะต้องมี pop-up ขึ้นมาเป็นสีเขียวแต่ถ้าไม่ได้มันจะเป็นสีเทาค้างไปเลยนะครับเดี๋ยวลองดูครับ อ๋อโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ จะต้องถอนอย่างน้อย 300,000 ใช่ไหมครับอ่ะขอโทษทีครับขอโทษที อ่ะโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อ๋อโอเคครับพอดีว่าวันนี้ผม ถอนไป ถึงเกณฑ์แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับพอคลิกตรงนี้แล้วเขาจะบอกว่า เนี่ย maximum number นะครับที่ผมแลกเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับมันถึงไปแล้วนะครับอ่ะต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถทำให้เพื่อนๆดูได้แต่ว่า ผมยืนยันนะครับว่าผมถอนได้จริงๆเนาะเพราะว่า จะเห็นว่าผมเหลือแค่ไม่กี่แสนเองนะครับจากเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูตอนผมอัดคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเงินในเกมเนี่ยมันจะเหลือเยอะกว่านี้นะครับมันจะเหลือเป็น หลัก M เลยนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะเหลือแค่แสน 200,000ใช่ไหมครับนั่นแหละครับแปลว่าผมแลกไปแล้ว นะครับแล้ววันนี้ผมแลกครบไปแล้วนะครับก็คือเขาให้สูงสุดต่อวันก็คือ2ล้านเซเลบ นะครับในการแลกเปลี่ยนต่อวันเนาะแต่ผมแลกเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าผมยืนยันอีกทีนึงนะครับว่าวิธีการนี้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมทวนอีกทีนึงนะครับเขาบอกว่าให้เราทำการ uninstall ตัวนี้ออกไป นะครับ ตัวนี้ นะครับวิธีการก็คือคลิกขวาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และคลิกคำว่าลบจาก Chrome ออกไปเห็นไหมลบจาก Chrome พอคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้จะหายไปนะครับให้เราเข้าไปที่ Google นะครับและไปพิมพ์คำว่า Kling Wallet Extension เพิ่มเข้ามาก็ได้อย่างเงี้ยนะครับและทำการติดตั้งใหม่พอทำการติดตั้งเนี่ยนะครับเขาจะให้เราเลือกระหว่างการสร้าง กระเป๋าใหม่กับการ Import กระเป๋าเข้าไปให้เราเลือก Import กระเป๋าเข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยทำมาเรียบร้อยแล้วนะเคย swap เคยอะไรแล้วแต่ว่า พอเจอบั๊กเจออะไรเงี้ยนะครับต้องทำวิธีขั้นตอนนี้นะครับไม่สร้างกระเป๋าใหม่นะครับถ้าสร้างกระเป๋าใหม่มันจะถอนไม่ได้นะครับ ให้เราทำการ Import เข้าไปพอ Import เข้าไปและเราจะต้อง กรอก seed 12 คำให้เรากรอกให้เรียบร้อยนะครับ นะ12 คำแต่ละคำจะต้องเว้นวรรค1ช่องนะครับเสร็จแล้ว เขาจะให้เรากรอก password 2 ครั้งเป็นการยืนยันนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้วก็ให้ทำการล็อกอินอีกทีหนึ่งนะครับทำการล็อกอินนะ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ให้เข้าสู่หน้านี้ เสร็จแล้วให้เข้ามาสู่เว็บไซต์ตัวนี้ครับ w3con.carrieverse.io นะครับ และก็คลิกตรงนี้ครับ มันจะเป็นรูปกระเป๋าเนาะนะครับ เป็นรูปกระเป๋า คลิกเสร็จนะครับ เขาจะให้เราทำการล็อกอินกระเป๋านะครับ และก็ให้เราเลือก Account ถ้าเกิดเพื่อนๆมีหลาย Account แต่ถ้าเกิดมี Account เดียวมันก็เลือก Account เดียวไปเลยนะครับ มีอยู่แค่ Account นั้น เสร็จแล้วนะครับ พอเราเลือก Account เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรามาเช็คตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ เงินจะโชว์ขึ้นนะครับ ข้างบนคือเงินในเกม ข้างล่างคือเงินที่เราจะแลกเปลี่ยนไปนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่หน้า swap แบบนี้นะครับ คลิกที่ swap แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเหรียญแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเหรียญไปก็กด swap ได้เลยนะครับ ถ้าได้จะขึ้นเป็น pop up สีเขียวขึ้นมาว่า successful แต่ถ้าไม่ได้มันจะขึ้นเป็น มันจะค้างไปเลยเป็นสีเทานะครับ แต่ว่าผมยืนยันนะว่าวิธีนี้ทำได้นะครับ ผมลองแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับทำได้ไม่ได้ยังไงก็มาลองมาคอมเมนต์วิธีนี้ดูหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับ ลองเพื่อนๆลองไปเปิด ticket นะครับใน Discord นะครับ ถามทีมงานดูแต่ว่าอันเนี้ยเป็นวิธีการที่ผมถามทีมงานแล้ว และทีมงานก็ตอบมาประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ swap กันได้ทุกคนเนาะ แล้วก็เล่นเกมนี้อย่างสนุกเหมือนเดิมนะครับ โอเค งั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ